สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการคมชัดลึกเม้นต์เม้าท์ค่ะพบกับเรานะคะสองสาวค่ะดิฉันดวงใจสายเจ็ดค่ะ
เม้นเมาส์ค่ะ ใช่ค่ะ และเพญนภาดำเล็กค่ะ
ค่ะเห็นไหมเพลงวันนี้ถึงแม้จะเป็นวันหยุดชดเชยวันแม่แต่เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราเหมือนเช่นทุกวันใช่ถูกต้องเพน
ค่ะ เราขยันค่ะพี่แป๋วขยันเพราะว่ากลัวเดี๋ยวท่านผู้ชมคิดถึงใช่ไหม
ใช่ถูกต้องไม่ได้เราจะหยุดไปไม่ได้เลยนะ
เออ ไม่ได้เลย
เวรใครเวรมันนะชีวิต
เอาพี่แป๋วพูดซะดีเลย
ไม่ใช่ก็หมายถึงก็ต้องทำงานเอาวันแม่ก่อนหลงวันแม่นิดนึงวันนี้ชดเชยอ่ะเมื่อวานเป็นวันแม่แห่งชาติ
อ๋อ อ๋อ ใช่เมื่อวานใช่ก็แบบว่าคนทุกคนก็ต้องนะ
ใช่
แสดงความรักต่อคุณแม่
ใช่ ใช่จริงๆเราแสดงความรักกับคุณแม่ทุกวันได้
ทุกวันทุกวันเพนก็รักทุกวันแหละแต่ไม่เคยพูดเลย
รักทุกวัน ไม่เคยทำไมเราเพศ
แต่ก็รักอยู่แล้วไง
รักแม่นะอะไรเงี้ยพูดไม่ได้
ไม่ได้ก็รู้อยู่แล้วไง
เขินเอาแม่ก็รู้อยู่แล้วไม่ต้องบอกก็ได้การกระทำบ่งบอกสายตานี่อันโตของเพนก็บ่งบอกคุณแม่อยู่แล้วว่ารักแม่
ก็รู้อยู่แล้วเออ รู้อยู่แล้ว
อะเพน ไม่กล้าบอกแม่ต่อหน้าเอาแม่ดูอยู่เอาบอกแม่เลย
จะดีเหรอ
ให้โอกาสแล้ว
รักแม่จุ๊บจุ๊บอย่างเงี้ย
โอเคน่ารักนะเนี่ยอ่ะ
เออ
เริ่มกันเลยเวลาเรามีน้อยเพน
โอ้มีน้อยมีน้อยพี่แป๋วจะบอกว่าอุ้ยตายแล้วข่าวคราวก็ยังไม่หยุดไม่หย่อนนะ
ใช่ถึงแม้จะเป็นวันหยุดก็ตามเราก็มีข่าวในวงการบันเทิงมาอัปเดตเหมือนเดิม
ข่าว ใช่ ข่าวนี้ก็ยังแบบไม่หยุดไงพี่แป๋วยังต่อเนื่องแต่ล่าสุดเนี่ยเหมือนจะหยุดแล้วนะ
อืม
เพราะว่าล่าสุดทั้งอาร์ตพศุตม์แล้วก็น้ำฝนพัชรินเนี่ยได้โพสต์ภาพหวานๆในอินสตาแกรมแล้วพี่แป๋วหลังจากที่มีความคลุมเครือมาพักใหญ่
อืม อืม
เนื่องจากที่มีสาวที่ชื่อน้องพลอยเนี่ยมาสร้างความบั่นทอนให้คู่นี้นะ
จ้ะ อืม
ก็เลยแบบว่าล่าสุดเนี่ยทั้งคู่เนี่ยภาพโพสต์ภาพหวานๆอินสตาแกรมรูปคู่อะไรอย่างเงี้ยอาเคค่ะแล้วก็มีภาพหนึ่งเป็นภาพเกี่ยวก้อยอย่างงี้ด้วยนะพี่แป๋วอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าอ้าวคืนนี้กันแล้วใช่ไหมหลังจากมีข่าวคราวต่างๆอะไรเงี้ยน้ำฝนก็ออกมาพูดเลยพี่แป๋วเรื่องตอนนี้กับพี่อาร์ตเนี่ยคือได้คุยกันเรียบร้อยแล้วก็คือจบแล้วคุยกันเคลียร์แล้ว
ยืนยันเคลียร์คัดกันไปว่า จบแล้วมาถึงเลิกกันแล้ว
ไม่ใช่อะคุยกันจบเนี่ยหมายถึงว่าแบบคุยกันตกลงโอเคแล้ว
อ๋อ
ก็ความสัมพันธ์ในตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิม
ก็คือดีกันคืนดีกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่คืนดีกันเมื่อวันที่ 10 ที่ผ่านมาพี่แป๋ววันที่ 10 สิงหาแล้วก็บอกว่าตอนนี้ก็ใช้คำว่าแฟนเหมือนเดิมอ่ะ
อืม ค่ะ อื ม
นักข่าวก็เลยถามว่าแบบว่าเออตายแล้วความรักครั้งนี้เนี่ยมันจะทำให้แบบว่ามันต้องแบบพี่อาร์ตเนี่ยจะแบบว่า ไม่ไว้ใจหมายถึงว่าตัวน้ำฝนจะไม่ไว้ใจพี่อาร์ตหรือเปล่า
ตอนนั้นฝน มันจะบั่นทอนความรักไปเรื่อยๆหรือเปล่าความไว้เนื้อเชื่อใจจะไม่มีแล้ว
ใช่ทางอาร์ตก็ไอ้ทางน้ำฝนนี่ก็บอกว่าจริง ๆที่ผ่านมาเนี่ยก็เราก็เหมือนกันเป็นการคุยแยกย้ายกันไปคุยแบบว่าคุยกัน คุยกันปรึกษากันอะไรอย่างนี้ แล้วก็ต่างคนต่างไปคิดมีความคิดของตัวเองกันไปอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ที่ผ่านมา
หมายถึงว่าต่างให้เวลาซึ่งกันและกันอาจจะหลบไปแบบว่า
ให้เวลาพิสูจน์อะไรอย่างนี้
ถามใจตัวเองดูซิว่าแต่ละคนรู้สึกยังไงคิดยังไง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพี่อาร์ตอะตัวอาร์ตเนี่ยก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้น้ำฝนด้วยน้ำฝนบอกอย่างนี้
ใช่ เรื่องนี้สำคัญนะเพนความไว้เนื้อเชื่อใจกันระหว่างคู่แฟนคู่รักกันนั้นสำคัญมาก
แล้วส่วนหนึ่งอ่ะนะทุกคนก็ถามว่าอ้าวเป็นผู้หญิงทำไมแบบว่าเป็นดูเป็นแม่พระจังเลยทั้งที่ผู้ชายเนี่ยก็ทำผิดอะไรอย่างนี้น้ำฝนก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องจะให้ไม่ใช่เรื่องว่าเป็นแม่พระหรอกแต่ต่างคนเนี่ยก็ต้องให้เขาเนี่ยอย่างพี่อาร์ตเนี่ยอยากให้เขาสำนึกผิดถ้าผิดแล้วก็ต้องแบบว่าทำโทษกันนิดนึงอะไรอย่างนี้
ค่ะ อืม อืม
ซึ่งคนก็แบบ
ทำโทษด้วยการอะไรไม่ไปดูหนังด้วยไม่พูดด้วยไม่กินข้าวด้วยหรือ็
<laughs> ก ส่วนหนึ่งนะค่ะส่วนหนึ่งนะ
อาจจะแบบว่าให้ใบแบบว่าตอนนี้ยังไม่ได้ให้ใบแดงอาจจะให้ใบเหลืองคาดโทษไว้ว่าถ้าเกิดทำผิดพลาดอีกเลิกแน่นอนประมาณนั้นหรือเปล่า
อ่ะน้อง ใช่ก็ประมาณนั้นด้วยน้ำฝนก็เลยถามว่าเอ้ยน้ำฝนก็บอกต่อด้วยนะว่าแบบแต่ครั้งเนี้ยเป็นการแบบว่ามีความ
อืม
อาจจะหวานมากขึ้นหรือเปล่านักข่าวถามอะนะน้ำฝนก็บอกว่าไม่ได้หวานหรอกก็เหมือนเดิมปกติแต่ความที่ด้วยความที่ที่ผ่านมามันมีรอยแผลพี่แป๋วมันก็ต้องแบบต้องใช้เวลานิดนึงแต่ตอนนี้ก็ยังถามว่ายังรักเหมือนเดิมไหมก็บอกว่ารักอยู่แล้วเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีสิ่งดีๆที่มอบให้กันอะไรอย่างนี้
อืมค่ะ อืม อืมใช่ ใช่ อืม ใช่ระยะตลอดระยะเวลาที่คบหากันมานะเอาเป็นว่าเคลียร์กันไปเนาะว่าคู่นี้
แต่สิ่งหนึ่งที่น้ำฝนบอกว่ามันต้องแบบว่ามีข้อที่แบบว่ากฎกติกานะพี่แป๋ว
ใช่กฎเหล็ก
ห้ามกลับไปมีเรื่องแบบนี้อีกอะไรอย่างนี้
ถ้ามีรับรองว่า
เลิกค่ะ
งานนี้ไม่เลี้ยงแล้วต้องเลิกแน่นอน
ไม่เลี้ยงละ เพราะว่ามันมีแบบบาดแผลแล้วนะพี่แป๋ว
ใช่
เวอร์เวอร์เวอร์ดีนะมีเวอร์
ถ้าเกิดผิดพลาด อีกครั้งหนึ่งรับรองว่าได้เลิกกันแน่คู่นี้แต่หวังว่าทั้งคู่คงจะแบบว่าสามารถฟันฝ่าอุปสรรคข้ามผ่านมันไปได้ด้วยดีละกันไปขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ด้วยละกัน
<laughs> ใช่แล้ว ก็ happy นะ ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
เพนเวลาเรามีน้อยพี่เข้าเรื่องของพี่เลยแล้วกันนะเรื่องเมื่อกี้นี่ก็คือคาราคาซังโอเคอาจจะจบลงแล้วด้วยความสวยงามนะมีเรื่องนี้ต่อกันเลยนะกำลังจะพูดถึงเรื่องพิงกี้สาวิกาชัยเดชกับธัญญานะที่มีคลิปเสียงออกมาว่าเสียงคล้าย
จ้ะ ค่ะ อืม จ้ะ เส้นคุณแม
คุณแม่ข่องพิงกี้กับเสียงของธัญญา
อืม
ล่าสุดเราก็ไปสัมภาษณ์ไม้พิรัตน์ในฐานะเป็นคนสนิทของพิงกี้รู้สึกยังไงบ้างกั่บข่าวที่เกิดขึ้น
อืม ใช ค่ะ
ไม้ก็บอกว่าจริงๆแล้วก็รู้สึกเห็นใจกับเพื่อนเหมือนกัน
อือหือ
โดยปกติแล้วเนี่ยพิงกี้เป็นคนแบบ friendly เป็นคนแบบว่ามีอัธยาศัยดีโดยส่วนตัวที่เป็นเพื่อนกันสนิทกันก็แบบเชื่อว่าพิงกี้เป็นคนดีแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเรื่องจริงหรือไม่จริงอะไรก็คือไมค์ก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของพิงกี้และเป็นเรื่องของครอบครัวของเขาด้วยเอาเป็นว่าแบบเขาพูดในฐานะคนที่สนิทสนมกันก็แล้วกันว่า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
คือเป็นกำลังใจให้เสมอไม่ว่า
อืม
คืออยากให้คนดูหรือว่าคนประชาชนทั่วไปเนี่ยดูผลงานของพิงกี้ดีกว่าเพราะพิงกี้เล่นละครก็ดีร้องเพลงก็ได้เต้นก็เก่งคืออยากจะให้ดูชื่นชอบผลงาน
อืม อืม ผลงาน
กันดีกว่าที่จะไปดูในเรื่องอื่น
ค่ะ อืม
ส่วนเรื่องราวของพิงกี้กับเป๊กจะเป็นยังไงเนี่ยไมค์ก็บอกว่าไมค์ก็ไม่รู้แต่โดยส่วนตัวที่คบหาสมาคมกันอยู่ก็แบบเป็นคนดีนะ
อืม น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
จิตใจดี
เขาสนิทกันมากนะพี่แป๋ว
เขาสนิทกันมากใช่
ตั้งแต่แบบว่าไปพิงกี้ไปร่วมเล่นคอนเสิร์ตใช่ไหมไปโชว์คอนเสิร์ตนู่นนี่นั่น
ใช่จากนั้นมาก็ สนิทสนมกันถ่ายรูปด้วยกั่นบ่อยๆ
สนิทใช อืมแต่เห็นบอกว่าเร็วๆนี้เราจะได้มีพบ
อ่ะ เร็วๆนี้ ใช่
คนที่เป็นข่าวอีกคนนึงพี่แป๋ว
ก่อนหน้านี้เนี่ยคือแม่พิงกี้ได้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็คือเราโทรศัพท์ไปถามแม่พิงกี้ก็พูดแล้วในส่วนของธัญญาให้สัมภาษณ์แล้วเรียบร้อย
ได้พูดแล้ว ใช่ธัญญาก็ให้สัมภาษณ์ ใช่แล้ว
ถึงข่าวของเป๊กสัญชัยกันบ้างจะออกมาพูดเป็นครั้งเดียวและครั้งแรกเกี่ยวกับคลิปเช้าที่เกิดขึ้นครั้งล่าสุดว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงวันพุธนี้เพนวันที่15 ที่ถึงนี้ที่มิวทองหล่อก็คือเป็นงานของเขาเองเขาก็จะเปิดโอกาสถือโอกาสนี้แถลงข่าวไปเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ ใช่ค่ะ ก็ ก็พูดเปิดใจกันหมดเลยจะได้แบบ
ใช่
หายสงสัยกันว่าแบบ
อาจจะมีเซอร์ไพรส์หรือไม่มีเซอร์ไพรส์หรืออาจจะเป็นเรื่องที่เรารู้กันแล้วหรืออาจจะเป็นเรื่องที่เราคาดไม่ถึงก็ได้นะ
เรื่องอะไร อืม
เรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันพุธนี้
แต่อยากให้มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแล้วกันไหมแป๋ว
เรื่องดีๆนะก็อาจจะปฏิเสธอาจจะยอมรับหรือยังไงเราต้องไปติดตามชมกันตอนต่อไปเวลาบ่ายโมงที่ร้านมิ้วทองหล่อ10นะแล้วก็นักข่าวคงจะ
<laughs> อืมใช่แล้วค่ะอืม อืมค่ะ อุ้ยนักข่าวคงเยอะนะพี่เป๋า
ถาม คงเยอะงานนี้คงจัดเต็มจัดหนัก
อืม ใช
จัด่กันไปอย่าให้เสียนะ
ต้องรอติดตามข่าวนี้นะคะพี่แป๋วว่าแบบพี่เป๊กจะออกมาพูดยังไงเนาะอืม
ใช่ถูกต้องน้องไม้พิรัตน์อันไหนๆสัมภาษณ์ไม้แล้วก็สัมภาษณ์ถึงเรื่องของ YouTube นิดนึงที่มีข่าวก่อนหน้านี้ว่าแกมมี่ไม่ให้เอาเพลงผลงาน
อืม
MV ของแกมมี่เนี่ยลง
ค่ะ
YouTube
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วก็ทางไม้พิรัตน์เขาก็จะใน YouTube ของเขาก็จะมีโปรแกรมของเขาอยู่หมายถึงว่าเขาก็มี
อืม
MV มีอะไรของเขาอยู่ที่โพสต์ใน
เอวีของเขา
YouTube อะไรเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งเพิ่งประมาณคือโพสต์กันอยู่นะของไม้เองแล้วไม้ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย MV ของเขาที่โพสต์ไปเนี่ยไม่เกี่ยวกับแกมมี่เป็นผลงานที่เขาทำให้กับทางแฟนคลับ
อ๋อ
แฟนเพลงที่เขาแบบชื่นชอบผลงานของเขา
ก็เหมือนโดมอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าชื่น
ใช่ ก็คือเขาโพสต์ไปไม่ได้เกี่ยวกับทางแกมมี่หรือต้นสังกัดเลยโอเคค่ะกันไปแล้วคนก็ถามถ่ายกันมาว่าอ้าวทางต้นสังกัดแกมมี่ห้ามไม่ให้โพสต์
อืม อืมอืมเคลียร์คัดไป โพสต์รูปโพสต์ผลงาน
ผลงานโพสต์ MV อะไรต่างๆเข้าไปใน
MV
YouTube อ่ะทำไมมีผลงานของไม้พิรัตน์อยู่อะไรเงี้ยไม้พิรัตน์ก็บอกอ่ะอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวหมายถึงว่าเป็นผลงานของเขาเองที่ทำให้ขึ้นมาเพื่อแฟนคลับ
อืม ค่ะอืม
อ่ะเคลียร์กันไปอ่ะเพนอีกหนึ่งเรื่อง
เอาเรื่องจ๊ะไหมพี่แป๋ว
อ่ะเรื่องจ๊ะ
เรื่องจ๊ะก็ได้แบบว่าเพราะตอนอัปเดตกันนิดนึงเพราะก่อนหน้านี้เป็นปากเบี้ยวเหมือนพลอยเชอร์มานเพราะว่ากล้ามเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อหุ้มอักเสบเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อเนี่ยอักเสบเป็นเยอะมากพี่แป๋วเพราะว่าคือด้วยความที่ดาราทำงานค่อนข้างหนักอะไรอย่างนี้ไง
อืม อืม ค่ะ ดาราเป็นกันเยอะเหมือนกันนะ ใช่บางทีทำงาน7 วันนะไม่ค่อยได้พักผ่อน
เออใช่แล้วแต่ว่าตอนเนี้ยคือทางจ๊ะจิตรภาเนี่ยก็คืออาการเนี่ยเริ่มดีขึ้นแล้วพี่แป๋วก็ที่เหลือเนี่ยก็คือ 30%แต่ก็คือยังต้องทานยาที่คุณหมอให้อยู่แต่ว่าในเรื่องของฝังเข็มอะไรเงี้ยที่ก่อนหน้านี้ทางจ๊ะเนี่ยได้ไปฝังเข็มพี่แป๋วแบบเหมือนแบบยาจีนอะไรแบบเข็มทำตามอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
อืม อืม ฝังเข็มเหรอ
ฝังเข็มแบบพิธีแบบจีนจีนอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าจากเมื่อก่อนนี่พี่แป๋วตอนนี้คือเขาหยุดฝังแล้วเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยฝังเข็มเนี่ยพี่แป๋วฝังทีเนี่ย90เข็มเลยนะพี่แป๋ว
อืม ใช่ใช่ขอเป็น ครั้งละ90
ครั้งละ90เข็ม
เข็มโหเยอะมาก
คือที่หน้าเนี่ยคือพบซีกหนึ่งเพราะจ๊ะเนี่ยบอกว่า ปากเบี้ยวไปซีกหนึ่งใช่ปะ
อืม
ด้านซีกหนึ่งเขาก็ต้องไปฝังเนี่ยจำนวน40เข็มต่อครั้งแล้วที่เหลือเนี่ยคือตามร่างกายตามเส้นต่างๆอะไรเงี้ยเขาบอกว่าคือก่อนหน้านี้ต้องบอกก่อนว่าทรมานและเจ็บมากเพราะว่ามัน90เข็มใช่ไหม
อืม อืม หนักหนาสาหัสเหมือนกันนะ
แล้วทำเสร็จในที่หน้าเนี่ยก็ต้องไปถ่ายละครต่อ
อืม
แล้วช่างแต่งหน้าเนี่ยแบบว่าต้องแบบหน้า ช่างแต่งหน้าต้องกบด้วยแป้งพี่แป๋วเพราะหน้าเขียว
หน้าเขียวมาช่างแต่งหน้า
<laughs> หน้าเขียวมา
เป็นหน้าที่ที่ยุ่งยากลำบากของช่างแต่งห่น้าก็ต้องทำยังไงให้หน้าแบบหายเขียว
ใช เขาบอกว่าใช่บอกว่าแบบเป็นสิ่งที่แบบทรมานมากแล้วก็เจ็บด้วยพอเอาแป้งกบเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เจ็บเพราะว่าแบบหมาดๆเลย
ดีนะเพนที่เราไม่ได้เกิดเป็นดารานะถ้าเกิดเป็นดารานี่ขนาดไปฝังเข็มมาหน้าเขียวหน้าแดงก็ต้องไปให้ช่างหน้าก็ต้องถ่ายละครทำงานกันยุ่งวุ่นวายนะ
โอ้ ใช่ อืม เพราะเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าเครียดด้วยพี่แป๋วตอนเนี้ยเขาบอกว่าเขาไม่สนใจแล้วถ้ายิ้มแล้วปากเบี้ยวเขาไม่สนใจแล้วเขาพยายามจะไม่เครียดเขาได้ปรึกษากับพลอยเชอร์มานเขาไปเจอพลอยมาแล้วก็เลยขอคำปรึกษาพี่พลอย
อืม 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 ตกที่นั่งที่เดียวกันอืม
อ๋อก็ปรึกษาพี่พลอยพี่พลอยบอกว่าเขาไม่ได้ไปทำอะไรเลยไม่ได้ฝังเข็มไม่ได้แบบอะไรเลยก็คือหาคุณหมออย่างเดียวแต่ว่า
อืม อืม
เขาก็แนะนำบอกว่าอย่าเครียดและการแล้วต้องมีการปรับตัวปรับ
อืม
การใช้ชีวิตนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอย่าไปเครียดใช่แล้วก็นะขอให้แบบหายไวๆนะ
อืมไม่ให้เครียด อ่ะ ค่ะเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะ
เหลืออีก 30%ต้องใช้เวลานิดนึง
เพนอีกหนึ่งข่าวก่อนที่จะหมดในช่วงนี้ข่าวพี่สำรวยรักชาตินิดนึงเป็นผู้กำกับของเมื่อก่อนอยู่ช่อง7อยู่กับดาราวิดีโอร่วมงานกับพี่หลุยส์สยาม
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อืม
มานานมากเป็น20 ปีเลยนะ
ใช่แล้วใช่แล้วนานมาก
มีหลายเรื่องที่แบบอีสานและวิโชติช่วงในฮอตทมินมรรักทุ่งนะรักแท้สับปลายเนี่ยผลงานพี่สำรวยทั้งนั้นเลยนะ
อ๋อ อืม อืมค่ะ
ฉันรักเธอนะก็พี่สำรวย
ก็ค่อน
ล่าสุดเลยก็ไม่รู้จะนอกใจหรือว่าอะไรยังไงกับทางช่อง 7ไม่แน่ใจก็
มีปัญหากันหรือเปล่าอืม
ย้ายมาอยู่ช่อง3เซ็นสัญญากับช่อง3เรียบร้อยแล้ว3 ปีทีเดียวนะท่านผู้ชมโดยประเดิมเรื่องแรกแค้นเสน่หาของพี่ไก่วรายุทธที่เพิ่งเปิดกล้องไปนะมีส่วนยุคเป็นพระเอกที่ย้ายมาจาก
อืม อืม ค่ะ
Exact นะมาร่วมงานกับพี่ไก่ครั้งแรกแล้วก็มีมากกี้ราศีเป็นนางเอก
อืม ย้ายเลยเหรอพี่แป๋ว
ก็หมายถึงว่าไม่ได้ย้ายหมายถึงว่ามาร่วมงานด้วยใช่นอกค่ายครั้งแรกก็คือโดยพี่ไก่ก็บอกว่าไปขอทางคุณบอยมาอย่าให้สนมาร่วมงานก็โอเคคุณบอยก็
ลูกสน อ๋อร่วมงานนอกค่ายอ่า ค่ะ
confirm แล้วก็ไฟเขียว
อืม
ให้มาร่วมงานกับเรื่องนี้ด้วยใช่แค้นเสน่หาก็มีนักข่าวไปถามพี่สำรวยว่าเอ๊ยยังไงผิดใจกับทางพี่หลุยส์สยามหรือเปล่า
อนุมัติ ค่ะ อืม อืม
ทางพี่สำรวยก็บอกว่าเปล่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันจะเรียกว่าจบไม่สวยก็ไม่ถูกเพราะว่าวันที่เขายื่นใบลาออกก็คือยื่นเสร็จก็ออกมาเลย
ค่ะ อืม แล้วพี่เขาได้เซ็นอนุมัติยัง
ก็คงจะเซ็นไม่เซ็นก็คงจะไม่ได้อะไรยังไงแล้วก็
เออไม่ได้อะไร
ออกมาแล้ว
เหมือนยื่นใบลาบอก
หลังจากทำงานมา20 ปีก็ใจหายเหมือนกันนะกับทางดาราวิดีโอ
ค่ะ อืมนานนะพี่
รวมทั้งช่อง7 ด้วยนะทำงานแบบผลงานดีๆเด่นๆเนี่ยก็เกิดจากทางดาราวิดีโอกับช่อง7ทั้งนั้นก็กลับมาอยู่ช่องล่าสุดก็คือทางพี่รวยก็บอกว่าให้สัมภาษณ์ว่ากับพี่ไก่วรายุทธก็คือเป็นเพื่อนกันเพื่อนสมัยเรียนด้วยกันเลยนะ
อืม ค่ะ
กับคู่นี้ก็รู้จักกันมานานก็อากาศมาทำงานร่วมกันกับพี่ไก่กับทางช่อง3ครั้งแรกก็ตื่นเต้น
อืม อื
เกรงเหมือนกันว่าผู้ร่วมงานจะเป็นยังไงทีมงานจะเป็นยังไงจะชอบทางพี่รวยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็ทางนี้ทางนั้นก็ตั้งใจทำงานเต็มที่อย่างแน่นอน
ม อืม อืม เอ๊ะจะบอกว่าช่องเจ็ดเนี่ยผู้จัดก็น้อยและผู้กำกับก็น้อยตายแล้วมาอยู่ช่องสามกันหมดเลย <laughs> นักแสดง
ช่องสามกันหมดเลยแต่จริงๆแล้วเรื่องแค้นเสน่หาเนี่ยจริงๆเขาเดิมนะเขามาเป็นป้าแจ๋วยุทธนานะ
ใช่แล้วใช่แล้วเพราะว่าเพลงเคยสัมภาษณ์ป้าแจ๋วป้าแจ๋วบอกว่าตอนนี้ก็คือกำลังแบบว่าหานักแสดงอยู่ตอนนั้น
ไม่ใช่พี่สำรวย แต่ก็ อาจจะมีปัญหาอะไรกันเล็กน้อยก็อาจจะมีการเปลี่ยนตัวผู้กำกับนู่นนี่นะเป็นผลงานของพี่รวยครั้งแรกกับช่อง3 เราก็ติดตามกันว่าจะเป็นยังไงบ้างแค้นเสน่หา
อืม ใช่ค่ะ ต้องติดตาม เรื่องนี้ก็น่าดูนะพี่แป๋วอืม
ใช่ก็เป็นผลงานที่ล่าสุดของพี่แดงไม่ใช่พี่แดงพี่ไก่วรายุทธที่ทำหลังจากที่
อืม พี่ไก่วรยุทธ์
นะก็ทำกับช่อง3มานานเรื่องนี้ก็ต้องติดตามผลงานพี่ไก่ว่าจะเป็นยังไง
อืม ค่ะ ค่ะอืม
จะ work ไม่ work จะสนุกไม่สนุกจะเรตติ้งเป็นยังไง
ใช่ ใช่ค่ะต้องรอชม
ท่านผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้พี่ไก่กันด้วยนะคะ
อืม
สำหรับตอนนี้นะคะท่านผู้ชมเวลาของเราหมดลงแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีอะไรน้องเพน
เบรกแรกค่ะ โอ๊ยคลิปเด็ดๆพี่แป๋วอันนี้จะบอกว่าแบบว่าแซ่บเวอร์เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เราตั้งฟอร์มทีมแล้วพี่แป๋วคณะกรรมการคมชัดลึกอวอร์ด
จ้ะ ครั้งที่10ค่ะท่านผู้ชมเดินทางมาอย่างรวดเร็วค่ะปีที่แล้วไม่หายเหนื่อยเลยนะคะ
ครั้งที่10 แล้ว ใช่แล้ว
<laughs> เอาละค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวพักเบรกกันสักครู่นะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะสักครู่เดียวค่ะ
อ่ะ สักครู่ค่ะ
เอาละค่ะท่านผู้ชมกลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะอ่ะเพนคลิปวิดีโอของเราอย่างที่บอก
ค่ะ อย่างที่บอกว่าเป็นคลิปของคณะกรรมการแล้วก็บรรยากาศในการประชุมครั้งแรกของเรานั่นเองซึ่ง
ใช่เป็นการพบเจอกันหมดทั้ง 4 ประเภทค่ะท่านผู้ชม
โอ้ยทั้ง4 ประเภทเลยใช่แล้วพี่แป๋วแบบว่าต้องบอกว่าคณะกรรมการก็มากันหลายท่านเลยทีเดียวแล้วก็
ค่ะเกือบครบ
ใช่ค่ะคณะกรรมการแต่ละคนนี้ก็ล้วนแต่มีประสบการณ์ทั้งนั้นมีทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่พี่แป๋วต้องบอกก่อนว่าคณะกรรมการนี้ค่อนข้างหายากจริงๆเพราะว่าแบบแต่ละคน
ใช่เราคัดสรรกันมาแบบ
เราคัดสรรแบบ
เอาคนที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการในสาขาประเภทนั้นๆอย่างแบบแท้จริงเลยนะอาจจะเป็นใครหน้าตาเป็นยังไงติดตามได้เลยค่ะ
อืม ค่ะ ใช่แล้ว ไปชมเลยค่ะ
ครับ สวัสดีท่านคณะกรรมการ คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 10ทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันดีๆนะครับที่เราได้มาพบกันในการประชุม คณะกรรมการคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 10เป็นรอบที่ 1นะครับ ซึ่งวันนี้เราชาวคมชัดลึกอวอร์ดคมชัดลึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ต้อนรับทุกท่านนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับ ขอเรียนเชิญ คุณเสด็จ บุญนาคนะครับบรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์คมชัดลึกขึ้นกล่าวเปิดงานครับขอเรียนเชิญครับ
คุณอ้อมชิดนิดนึงค่ะ แอบนี่ก่อนแอบเก๊กฮวยอยู่ นะคะ1 2 3นะคะ1 2 3ยิ้มยิ้มเลยนะคะคมชัดลึกค่ะ1 2 3โอเคค่ะขอบคุณ
สองไปครับ พี่อ้อมครับมาเป็นคณะกรรมการปีนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับพี่
ถ้าปีนี้เป็นครั้งที่3
เป็นไงบ้างครับสำหรับคมชัดลึกอวอร์ดปีนี้เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วกับการเป็นคณะกรรมการ
ต้องบอกนะคะว่า ถ้าถามว่าเตรียมตัวขนาดไหนนะอ้อมก็ยังทำตัวปกติอยู่ แต่ว่าก็คือดูละครมาเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะอ้อมต้องใช้ในการมือถือเป็นของอ้อมใช่ไหมคะอ้อมก็ใช้อยู่แล้ว
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ดูลงรายละเอียดเรื่องของอะไรมากมาย อันนี้คงจะต้องกลับไปดูใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะว่าพอมาถึงตรงนี้เขาเรียกมาทั้งปึกแล้วอะ
ครับผม
ทีวี ค <coughs> รึ่งปีแรกอะค่ะมาทั้งปึกแล้ว
ฮะครึ่งปีแรก อะไรโดน มีละครเรื่องไหนโดนใจบ้างแล้ว
เพราะว่ามันมีละครหลายๆเรื่องนะคะที่ตอบโจทย์คือต้องบอกก่อนละครทุกเรื่องอ่ะมันมีข้อดีในตัวมันเองทุกๆเรื่องเพียงแต่ว่าเรื่องไหนที่จะตรงกับเขาเรียกว่า
ครับ ครับ
กฎกติกาของรางวัลมากกว่าต่างหากอันนั้นอ่ะมันอาจจะเป็นอะไรที่ต้องเลือกแล้วต้องคิดอีกทีหนึ่งแต่อ้อมเชื่อว่าในทุกเรื่องของละครมันสะท้อนสังคมสะท้อนวิธีคิดบางอย่างมันให้คำตอบอยู่แล้ว
อืมมาตรฐานของพี่อ้อมเนี่ยครับเป็นยังไงบ้างครับในการตัดสิน
ก็ไปตามเกณฑ์ของทุกคนที่มีเหมือนกันนะคะมันก็
ครับ
ทั้งเกณฑ์ที่ในส่วนของชนิดประเภทของรางวัลแล้วก็เป็น ก็คงไม่ใช่เรื่องของยอดนิยมอะค่ะ
อืม
มันก็ต้องเป็นเรื่องของมาตรฐานที่มีตรงกัน
ครับผมอาจจะฝากอะไรถึง ผู้เข้าชิงหรือว่า ผู้จัดละครอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการทำงานนะคะทำให้เต็มที่นะคะอ้อมเชื่อว่า ทำเต็มที่สนุกแล้วมีความสุขแล้วรางวัลเป็นเรื่องที่เป็นเหมือนเป็นรางวัลให้กับ ชีวิตแค่นั้นเองค่ะแต่อย่างอื่นเนี่ยอ้อมเชื่อว่าทุกคนเต็มที่ก็มีความสุขแล้วค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณครับพี่อ้อม ครับผมสำหรับปีนี้ครับอาจารย์คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่10ครับเตรียมพร้อม ไปแค่ไหนบ้างครับสำหรับการตัดสิน
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่มาประชุมกันสำหรับรายปีนะคะก็คือแบบว่าจะต้องมีการประชุมรวมครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจที่จะได้กลับมาเจอเพื่อนๆค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนๆกันอยู่แล้วแล้วก็มาประชุมกันทุกเดือนเนี่ยก็
ครับ
เรียกว่าไง <laughs> เหมือน reunion ประจำปีค่ะ
ครับผม สำหรับ ภาพวงการภาพยนตร์ปีนี้ครับเชื่อดเฉือนกันมากน้อยแค่ไหนครับสำหรับครึ่งปีแรกที่ผ่านมา
จริงๆครึ่งปีแรกก็ปีนี้ถือว่ายังไม่มีหนังที่ค่อนข้างโดดเด่นเนี่ยน้อยมากแต่ว่าในจำนวนน้อยนี้เนี่ยก็มีความเข้มข้นสูงมากอย่างตอนนี้ก็มองเห็นแล้วว่าแบบมีดารานำคนไหนที่คิดว่าน่าจะเข้าชิง
ครับผมพอที่จะเข้าตาบ้างครับหรือยังครับ
ค่ะเมื่อกี้ก็นั่งคุยกันอยู่ค่ะ
อืมแล้วมอง อีกครึ่งปีหลังของวงการภาพยนตร์ไทยเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ยังไม่ได้ดู list นะคะว่าอีกครึ่งปีหลังจะมีเรื่องอะไรกันบ้างแต่ว่าก็คาดอาจจะมีเรื่องอื่นๆที่เป็นเรียกว่ามามืดโผล่ขึ้นมาก็ได้อันนี้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน
ในเกณฑ์การตัดสินของอาจารย์นะครับมี เป็นยังไงบ้างครับ
พูดยากนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วแต่คือเป็นกลุ่มเนี่ยการตัดสินเป็นกลุ่มเนี่ยก็จะต้องใช้เสียงข้างมากอยู่แล้วคือจริงๆแล้วเราก็จะมีการโหวตแล้วก็มีการดีเบตกันเป็นประจำอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อ อยากจะฝากอะไรถึง บุคคลที่ทำงานหนังแล้วก็
ก็ไม่มีอะไรนอกจากว่าอยากให้กำลังใจคนทำหนังทุกคนนะคะแล้วก็รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดก็จะเป็นเหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะพลังใจส่วนหนึ่งให้กับคนทำหนังแล้วก็คนสร้างงานดีๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับเพลงในปีนี้นี่เป็นยังไงบ้างครับวงการเพลงลูกทุ่ง
ครับวงการเพลงลูกทุ่งปีนี้ก็อาจจะซบเซาไปกว่าปีที่แล้วหน่อยนึงแต่ก็ยังมีเยอะแต่ พักนี้ค่ายเทปใหญ่ๆก็จะผลิตเป็นซิงเกิลออกมาทีละ2เพลง3เพลงไม่เหมือนหลายๆปีที่ผ่านมาเขาผลิตมาทีละ10เพลงเป็นชุดเลยปีนี้แต่ว่าเพลงลูกทุ่งก็ยังไม่ได้อ่อนนะครับยังมีเพลงลูกทุ่งเป็นเพลงอมตะซึ่งมารีมิกใหม่มาทำใหม่ เป็นจำนวนมากเลยปีนี้ปลายปีนี้เราจะต้องเจอกับเพลงเก่าอมตะที่มาทำใหม่อาจจะมาพัฒนาด้านดนตรีการขับร้องต่างๆเปลี่ยนแปลงไปบ้างปีนี้คณะกรรมการคิดว่าคงหนักใจเรื่องของเพลงดังในอดีตหรือเพลงอมตะนี่หนักใจกว่า ส่วนเพลงรุ่นใหม่ก็ ปีที่ผ่านมายังมีเพลงที่พอติดตลาดมั่งแต่ปีนี้รู้สึกหงอยเหงาไปหน่อยนึงอาจจะเป็นเพราะว่าเพลงอมตะออกมาเยอะกว่า และค่ายเทปก็หันไปผลิตเพลงที่มันต้นทุนถูกหน่อยแต่ขายได้กำไรนิดนึงไม่มากก็ไม่เป็นไร ส่วนเพลงรุ่นใหม่จะออกมาเป็นซิงเกิลเพลง2เพลงโอกาสจะให้เลือกหรืออาจจะให้ชุดนี่น้อยกว่าหลายๆปีที่ผ่านมา
ในครึ่งปีแรกครับเริ่มเห็น เข้าตาบ้างหรือยังครับอาจารย์
ตั้งแต่ครึ่งปีแรกมาเนี่ยคือ ไอ้ที่จะสะดุดตาหรือเข้าตาจริงๆยังมีน้อยนะฮะแต่ก็พอได้ คือเราก็มาเฉือนกันในเท่าที่เรามีความสามารถแค่นี้มีเพลงแค่นี้ก็เฉือนกันแค่นี้เพราะว่าคมชัดลึกของเราตัดสินเราไม่ได้เอาแบบเพลงที่เราไม่ใช่เพลง เพลงฮิตเราเอาเพลงยอดเยี่ยม เพราะเพลงยอดเยี่ยมเนี่ยอาจจะไม่ติดตลาดก็ได้แต่ว่าเป็นเพลงที่ดีเพราะเราต้องการสนับสนุนให้วงการเพลงผลิตเพลงที่ดีๆเกิดขึ้นมาใหม่ๆเรื่อยๆส่วนจะติดตลาดหรือไม่ติดตลาดนี่เป็นเรื่องของตลาดเขาเราเอาความเป็นเพลงยอดเยี่ยมเอาไว้ก่อน
ครับขอบคุณครับ
ก็รางวัลคมชัดลึกเป็นรางวัลที่ ผมถือว่าเป็นรางวัลที่มีมาตรฐานสูงแล้วก็มี character เฉพาะตัวสูงคือ สังเกตว่าดูรายชื่อคนที่ได้รางวัลทุกๆปีเนี่ยจะเป็น ศิลปินที่ทำงานด้านแบบเน้นคุณภาพจริง
ครับ
คือเพลงดังๆนี่จะเป็นแค่ส่วนเดียวแล้วก็จะไม่ใช่ปัจจัยหลักของการเลือก สังเกตว่าหลายๆครั้งในเวทีนี้เรามีการแนะนำศิลปินบางรายที่คนไม่ค่อยรู้จักก็แสดงถึงการที่คณะกรรมการมีการทำงานที่ค่อนข้างหนักทีเดียวครับเราฟังกันทั้งหมดที่ออกมาในแต่ละปี
สำหรับมาตรฐานของพี่วิบนะครับในการตัดสินเป็นยังไงบ้าง
ก็เรา ส่วนตัวผม มักจะเลือกที่จะพูดถึงเพลงที่มันดีเพลงที่ทำให้วงการเพลงก้าวไปข้างหน้าคือไม่ซ้ำซากแล้วก็ไม่ใช่พูดเรื่องเดิมหรือบรรยายเพลงเดิม คิดว่าเป็นเพลงที่ ทำให้สังคมมีเรื่องที่แบบทำให้สังคมมันพัฒนาขึ้นนะครับก็จะชอบในมุมนี้มากกว่า
อยากจะฝากอะไรถึง นักร้องนักแต่งเพลงที่ อาจจะอยู่ในสายตาของเรา
ครับก็ อยากฝากถึงคนทำเพลงนะครับว่า จริงๆผมมองว่าเพลงเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง เพลงไม่ใช่แค่สินค้าครับก็อยากให้ศิลปะเพลงไทยเนี่ยมีส่วนช่วยในการยกระดับจิตใจของคนไทยขึ้นมาด้วยครับก็ฝากคนทำงานด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
เห็นไหมพี่แป๋วบรรยากาศวันนั้นเราก็อยู่ด้วยนะแต่แบบว่าก็เป็นกันเองแหละ
เป็นกันเอง
แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยการประชุมเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเหมือนแบบเป็นการพบปะกันแล้วก็
ใช่
หลักการ กติกาว่าเป็นยังไงของแต่ละประเภทเนี่ยมีเกณฑ์ตัดสินยังไงอะไรอย่างนี้แต่ละคน
สกา จริงๆหลักๆแล้วเราก็คล้ายๆเดิมจากปีที่แล้วว่าเราจะ
ค่ะ
คัดผลงานของในปีนี้ค่ะท่านผู้ชม 2555 ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปีนี้ไม่ว่าจะเป็นผลงาน
ค่ะ อืม
เพลงไทยสากลลูกทุ่งภาพยนตร์แล้วก็ละครของเพนด้วยว่าก็คือละครมีกี่เรื่อง
ค่ะ ละครใช่แล้ว
3579 ITV มีอะไรยังไงเราคัดกันมาเลย
โอ้ ถือว่าคณะกรรมการทำงานหนักนะพี่แป๋ว
เรา ทำงานหนักกันทุกประเภทเลยนะในส่วนของเพลงไทยสากลเขาทำงานหนักมากเพลงมีเยอะมากใช่ภาพยนตร์อาจจะมีน้อย
อืมใช่ อืมเพลงก็เยอะ หนังก็หลายเรื่องอาจจะน้อยหน่อยแต่ละครก็เยอะพี่แป๋วอืม
น้อยหน่อย เยอะใช่ ก็ดูเรียกว่าดูกันตาแฉะนะ
ดูกันมาแฉะพี่แป๋ว
ใช่ก็ต้องแบบอย่างที่บอกว่าคณะกรรมการนี่เราคัดสรรมาอย่างดีนะเอาคนที่มีแบบว่าคุณภาพแล้วก็มีความสามารถเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆเลย
อืม ใช่ค่ะเพราะเราก็จะประชุมกันเดือนละครั้งพี่แป๋วเพื่อจะคัดรอบแต่ละสาขาไปถึงว่าแต่ละสาขาก็จะแยกประชุมกันเนาะแล้วก็จะมาคุยกันว่าแบบว่าละครอย่างเพนทำละครก็จะมาเลือกมาว่าละครเนี่ยเรื่องไหนโอเคผู้จัดไอ้ละนักแสดงเป็นยังไงอะไรเงี้ยมาคัดเลือกกันร่วมกับ
ใช่ ค่ะ ผู้กำกับเป็นยังไงเนื้อเรื่องเป็นไงบทเป็นยังไง
บทประพันธ์เป็นยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราจะมีการประชุมแต่ละกลุ่มแต่ละประเภทเนี่ยทุกเดือนเลยค่ะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
เราเรียกว่าถ้าเกิดภาพยนตร์เรื่องไหนละครเรื่องใดที่เด่นดีจริงๆเราไม่มีพลาดนะ
อืม ไม่มีพลาด
ต้องบอกเลยรางวัลของเรานี้เปี่ยมไปด้วยคุณภาพนะไม่มีใต้โต๊ะบนโต๊ะหรือว่าอะไรยังไงไม่มีเลยใครจะมาถามพี่ว่าแบบใครได้อะไรยังไงเนี่ยพี่ไม่บอกนะพี่เราต้องกักเก็บของเราไว้
ใช่ค่ะ ไม่มีไม่มี เรา อืมไม่มีไม่บอกไม่บอก เราเหมือนออสการ์พี่แป๋วให้ไปลุ้นกันให้ไปลุ้นกันหน้างานเลยอ่ะพี่แป๋ว
ใช่มากมากเลย แล้วพิเศษมากค่ะปีนี้ค่ะท่านผู้ชมเป็นครั้งที่ 10 แล้ว
ที่ 10 ใช่ค่ะ
เราจะต้องแบบว่ามีอะไรที่พิเศษพิเศษมานำเสนอแล้วมาบอกท่านผู้ชมนะ
อืม จริงๆเราทุกปีเราก็พิเศษอยู่แล้วนะพี่แป๋ว
พิเศษอยู่แล้วแต่ปีนี้จะพิเศษมาก
จะพิเศษมากเพราะสิบปี
จะเวอร์กว่าทุกปี
10 ปีเป็นออสการ์นะพี่แป๋วเป็นออสการ์เออ
เป็นออสการ์ของเมืองไทยหวังว่าอย่างนั้นนะ
<laughs> เออ
เดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีนะว่าที่บอกพิเศษ
ได้
special เนี่ยเป็นอะไร
ใช่ค่ะเราก็จะจัดประมาณกุมภานะพี่แป๋วน่าจะกุมภาอืม
น่าจะกุมภาปีหน้าค่ะเพราะตอนนี้จะเป็นในช่วงขั้นตอนของคณะกรรมการแบบ
ใช่แล้วประชุมเข้มข้น
เข้มข้นนะแบบประชุมกันอย่างแบบ
อุ้ยแต่เรียกว่าดูผลงานตาแฉะเหมือนกันนะพี่แป๋วเพราะว่าเกิดนี่ก็เกือบครึ่งปีแล้วเพราะว่าละครหรือว่าเพลงหรือหนังต่างๆเนี่ยก็ได้นำได้มีผลงานออกไปแล้วใช่ค่ะ
ว่าหน้าดำหน้าแดง ตาแฉะ ใช่ มีผลงานไปแล้วเราก็ต้องตามเก็บตามดูกัน่ไปนะไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือว่า
ใช อืม ค่ะ
ละครภาพยนตร์เอาละค่ะท่านผู้ชมเวลาหมดลงแล้วนะคะพบกันใหม่นะคะกับรายการคมชัดลึกเม้นต์เม้าท์ได้ใหม่นะคะสำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
อืม หมดแล้ว เม้นเมาส์ค่ะ สวัสดีค่ะ